สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Women in World History นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเจ้าหญิงแห่งเดนมาร์กที่ได้ขึ้นเป็นถึงจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรรัสเซีย ผู้หญิงที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้ก็คือเจ้าหญิงดักมาแห่งเดนมาร์กหรือจักรพรรดินีมาเรีย เฟโอโดรอฟนาแห่งรัสเซียนั่นเองค่ะ เจ้าหญิงมารีโซฟีเฟเดริกาดักมาหรือที่เป็นที่รู้จักกันในครอบครัวว่าดักมาประสูติในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ที่พระราชวังเหลือง ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ขนาดไม่ใหญ่ ใกล้ๆกับพระราชวังหลักของกษัตริย์แห่งเดนมาร์กนะคะ พระบิดาของพระนางคือเจ้าชายคริสเตียนแห่งชเลวิชโฮชไตน์ซอนเดอร์บวกกลุกสบวก และพระมารดาของพระนางคือเจ้าหญิงหลุยส์แห่งเฮเซอร์คาสเซิล พระนางทรงมีพี่น้องอยู่ทั้งหมด ห้า คน โดยพี่ชายคนโตของพระนางคือเจ้าชายเฟเดริก ส่วนคนถัดมาเนี่ยเป็นพี่สาวคือเจ้าหญิงอเล็กซานดรา จากนั้นก็เป็นน้องชายที่ชื่อว่าเจ้าชายวิลเฮม น้องสาวที่ชื่อว่าเจ้าหญิงไทรา และน้องชายที่ชื่อว่าเจ้าชายวอลเดมาร์ ถึงแม้ว่าจะมีพระยศเป็นถึงเจ้าหญิง แต่ชีวิตของดักมากลับไม่ได้มีความหรูหราร่ำรวยอะไรเลย ครอบครัวของพระนางมีรายได้ทางเดียวจากการรับราชการทหารของพระบิดา ซึ่งได้เงินแค่ประมาณปีละ แปดร้อย ปอนด์เท่านั้น ทรงมีคนงานในบ้านอยู่เพียงแค่ หก คน ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของพระนางกับพี่น้องเองอ่ะก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำงานบ้านด้วย มีบันทึกไว้นะคะว่าตัวดักมาเองอ่ะนอนห้องเดียวกันกับพี่สาวคือเจ้าหญิงอเล็กซานดราตั้งแต่เล็กจนโตเลย นั่นทำให้ทั้งสองพระองค์สนิทกันมากๆตลอดทั้งพระชนชีพ นอกจากนี้ดักมากับอเล็กซานดรายังมีหน้าที่จัดโต๊ะกินข้าวที่บ้าน และเมื่อทั้งสองอยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ๆ ก็จะต้องช่วยกันตัดเสื้อผ้าใส่เองด้วย เจ้าชายคริสเตียนทรงโปรดให้ลูกๆของพระองค์มีชีวิตที่มีอิสระ แล้วก็ไม่ถูกกดทับไว้ด้วยโบราณราชประเพณีนะคะ พระองค์ทรงอนุญาตให้ลูกๆ มีโอกาสได้เดินตามถนนของกรุงโคเปนเฮเกน ซื้อของตามตลาด และกินอาหารตามร้านค้าข้างทาง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เจ้าหญิงและเจ้าชายทุกพระองค์ก็ถูกปลูกฝังให้มีขัตติยมานะ มีความรักชาติ รักศักดิ์ศรี และรู้หน้าที่ของตัวเองต่อประเทศชาติในฐานะราชวงศ์ด้วย เจ้าหญิงและเจ้าชายในครอบครัวชเลวิชโฮชไตน์ซอนเดอร์บวกกลุกสบวกทรงเติบโตขึ้นมาอย่างมีความสุข เพราะได้รับความรักและความใกล้ชิดจากพระบิดาและพระมารดาอย่างเหลือล้น เจ้าชายคริสเตียนทรงจัดการให้พระโอรสและพระธิดาได้รับการศึกษาตามแบบอย่างของเจ้าหญิงเจ้าชายยุโรปทั่วไป อย่างตัวดักมาเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้วิชาการบ้านการเรือนจากพระมารดา แล้วก็มีพระอาจารย์มาสอนวิชาเต้นรำ เล่นดนตรี แล้วก็วิชาวาดรูป ส่วนในด้านวิชาการเนี่ยพระนางก็ได้เรียนวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเยอรมัน ซึ่งก็ทรงทำได้ดีทุกวิชา และที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเจ้าชายคริสเตียนทรงเน้นย้ำมากนะคะ ว่าพระโอรสและพระธิดาของพระองค์จะต้องเล่นกีฬาเป็น ดังนั้นดักมาจึงมีครูมาสอนวิชายิมนาสติก แล้วก็ทรงได้เรียนวิชาว่ายน้ำจากแนนซี่เอ็ดเบิร์ก นักว่ายน้ำสตรีคนแรกๆของเดนมาร์กด้วย ดักมาได้รับการบรรยายว่าเป็นเด็กสาวที่มีรูปร่างหน้าตาดีอย่างหาตัวจับยาก ในด้านสติปัญญาเนี่ยก็มีบันทึกไว้ว่าทรงเฉลียวฉลาดเกินหน้าพี่น้อง หลังจากที่เจ้าหญิงอเล็กซานดราได้ไปอภิเษกสมรสกับองค์รัชทายาทแห่งอังกฤษแล้ว แม่สามีของพระนาง คือสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียเนี่ยนะคะ ก็ได้วิจารณ์ว่าถึงแม้อเล็กซานดราจะสวยงามอ่อนหวานกว่าน้องสาว แต่ว่าดักมาเนี่ยมีท่าทีที่เฉลียวฉลาดกว่าพี่สาวมาก และถึงแม้จะยากจน แต่ดักมาก็ได้รับคำชื่นชมว่ามีเซนส์ทางแฟชั่นที่ดี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เจ้าชายคริสเตียนพระบิดาของดักมาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐานแห่งเดนมาร์กนะคะ อันที่จริงแล้วอ่ะ เจ้าชายคริสเตียนเนี่ยถือว่าเป็นพระญาติห่างๆของกษัตริย์เฟเดริกที่เจ็ดแห่งเดนมาร์ก แต่ด้วยความที่ราชวงศ์โอเดนเบิร์กในตอนนั้นน่ะไม่มีรัชทายาทสายตรงอีกต่อไป การสืบสันตติวงศ์ก็เลยต้องนับย้อนกลับไปอีก สามร้อย ปี เพื่อหาพระญาติที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์คนถัดมา ซึ่งนั่นก็คือเจ้าชายคริสเตียนแห่งราชวงศ์กลุกส์บวกนั่นเอง หลังจากที่เจ้าชายคริสเตียนได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแห่งเดนมาร์ก เจ้าหญิงอเล็กซานดราก็ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับอัลเบิร์ตเอ็ดเวิร์ด เจ้าชายแห่งเวลส์ องค์รัชทายาทบัลลังก์อังกฤษ นั่นทำให้ดักมากลายมาเป็นเจ้าหญิงที่เจ้าชายทั่วทั้งยุโรปต่างก็หมายปอง เจ้าชายที่ได้เข้ารอบมาจนถึงขั้นขอดักมาแต่งงานเนี่ยมีอยู่สองคนนะคะ คนแรกคือมกุฎราชกุมารอุมแบร์โตแห่งอิตาลี แต่ปรากฏว่าคนนี้ดักมารู้สึกว่าไม่หล่อพอก็เลยไม่คลิกกันนะคะ ส่วนอีกคนนึงอ่ะคือซาเรวิชหรือองค์รัชทายาทบัลลังก์รัสเซียที่ชื่อว่านิโคลัสอเล็กซานโดรวิช คนนี้เนี่ยแม่ของดักมาเชียร์มาก เพราะทั้งคู่มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติที่แน่นแฟ้นต่อกัน คือน้าชายของดักมาไปแต่งงานกับอาสาวของซาเรวิช นอกจากนี้รัสเซียเนี่ยก็ยังเป็นแผ่นดินที่ใหญ่กว่าอิตาลีด้วย อันที่จริงแล้วถ้าดักมาเกิดเร็วกว่านี้ พระนางก็จะไม่มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเจ้าสาวขององค์รัชทายาทรัสเซียเลยนะคะ เพราะสายรัสเซียเนี่ยปกติเขาจะนำเข้าเจ้าสาวมาจากแคว้นต่างๆในเยอรมัน แต่ปรากฏว่าในยุคนั้นน่ะมันเกิดลัทธิสลาโวฟิล หรือลัทธิโหยหาวัฒนธรรมสลาฟดั้งเดิมขึ้นมา ชาวรัสเซียจำนวนมากก็เลยไม่อยากจะได้เจ้าสาวจากเยอรมัน ที่มักจะเข้ามาเปลี่ยนรัสเซียให้มีความเหมือนเยอรมันมากเข้ามากเข้าทุกที ดังนั้นทุกคนก็เลยรู้สึกว่าดักมาที่เป็นเจ้าหญิงจากเดนมาร์กเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ตัวนิโคลัสเองเมื่อได้เห็นรูปภาพของดักมาแล้วก็เกิดความประทับใจทันทีเลยนะคะ พระองค์ทรงเริ่มสะสมรูปถ่ายและรูปวาดของดักมา และในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เนี่ย พระองค์ก็ตัดสินพระทัยที่จะเสด็จเยือนเดนมาร์ก เพื่อที่จะได้เห็นตัวจริงของดักมาก่อนที่จะทรงตัดสินใจอภิเษกสมรสกับพระนาง เมื่อได้พบกันทั้งสองพระองค์ก็ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว นิโคลัสทรงเขียนจดหมายไปถึงพระมารดาว่าดักมาตัวจริงอ่ะสวยกว่าในรูปซะอีก แถมยังเฉลียวฉลาดพูดจาตรงไปตรงมา เป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิต แต่ก็มีความเหนียมอายน่ารัก นิโคลัสและดักมาเข้าพิธีมั่นหมายกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันแป ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงที่เดนมาร์กกำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม แย่งชิงแคว้นชเลวิช โฮลชไตน์ และลาเวนบวร์กกับรัสเซียและออสเตรียนะคะ ดักมาทรงพยายามจะใช้ connection กับรัสเซียในการสร้างความได้เปรียบในสงคราม ทรงเขียนจดหมายถึงซาร์อเล็กซานเดอร์ที่สอง ผู้เป็นว่าที่พ่อสามี ว่าพระนางทรงร้าวรานใจที่เห็นพระบิดาตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในสงครามชเลวิช และทรงหวังว่ารัสเซียจะให้ความช่วยเหลือเดนมาร์ก แต่สมเด็จพระจักรพรรดิผู้จัดเจนการเมืองก็ทำเฉยกับจดหมายฉบับนั้นไปนะคะ ถึงแม้ว่าเดนมาร์กจะมี connection ทั้งกับอังกฤษและรัสเซีย แต่สุดท้ายเดนมาร์กก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ กษัตริย์คริสเตียนที่ เก้า ทรงเสียดินแดนของเดนมาร์กให้แก่ปรัสเซียและออสเตรียถึง สองในห้าของอาณาจักร ซึ่งนั่นทำให้ลูกๆของพระองค์ทุกคนเกลียดชาวเยอรมันอย่างเข้าไส้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหญิงอเล็กซานดราและเจ้าหญิงดักมา ความสัมพันธ์ของดักมากับนิโคลัสดำเนินไปด้วยดีนะคะ ทั้งคู่รักกันมาก และเมื่อต้องห่างไกลกันด้วยหน้าที่ต่อชาติบ้านเมือง ทั้งคู่ก็จะเขียนจดหมายรักถึงกันตลอด ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า นิโคลัสทรงเสด็จเยือนฟลอเรนซ์ แล้วก็ล้มป่วยลง ทำให้ทรงเขียนจดหมายถึงดักมาไม่ไหว ดักมาเองก็ทรงเขียนจดหมายไปแซวพระคู่มั่น ว่าสงสัยจะทรงตกหลุมรักผู้หญิงอิตาเลียนเข้าให้แล้ว ก็เลยไม่ทรงเขียนจดหมายถึงพระนาง แต่ปรากฏว่าความเจ็บป่วยในครั้งนี้ ร้ายแรงกว่าที่ตัวดักมาและครอบครัวของนิโคลัสคิดไว้ค่ะ อาการของพระองค์ทรุดลงอย่างรวดเร็ว และในเดือนเมษายนของปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ดักมาก็ได้รับโทรเลขจากสมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สอง ว่านิโคลัสทรงได้รับพิธีทางศาสนา เพื่อเตรียมตัวสำหรับความตายเรียบร้อยแล้ว และหากดักมาสามารถเดินทางมาที่รัสเซียได้ ก็ขอให้รีบมา นิโคลัสเสด็จทิวงคตในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน โดยมีครอบครัวของพระองค์ และพระคู่มั่นสุดที่รักอยู่เคียงข้าง ดักมาเดินทางกลับเดนมาร์กด้วยหัวใจที่แหลกสลาย พระญาติของพระนางทั้งในเดนมาร์กและในอังกฤษ รวมทั้งอดีตว่าที่พ่อแม่สามีของพระนาง ต่างก็เป็นกังวลเกี่ยวกับสุขภาพทั้งทางกายและทางใจของพระนาง ทางฝ่ายรัสเซียเองเนี่ย นอกจากจะเป็นห่วงแล้วก็ยังเสียดายดักมาด้วยนะคะ ระยะเวลาที่พระนางใช้ชีวิตอยู่ในรัสเซีย ทำให้สมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สอง และซารีนามาเรีย อเล็กซานดรอฟนา รักพระนางเหมือนกับเป็นลูกสาวแท้ๆ ในที่สุดทั้งสองพระองค์ก็เลยทรงเสนอกับทางเดนมาร์กว่าจะให้ดักมากลับมาเป็นสะใภ้รัสเซียอีกครั้ง ด้วยการแต่งงานกับซาเรวิช อเล็กซานเดอร์ น้องชายของนิโคลัส ผู้ขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทบัลลังก์รัสเซียแทนพระองค์ จริงๆแล้วอเล็กซานเดอร์เนี่ยมีคนรักอยู่แล้วนะคะ เป็นนางกำนัลของพระนางมาเรียอเล็กซานดรอฟนา ชื่อว่ามาเรียเมเชอร์สกายา แต่เมื่อพ่อแม่บอกว่าให้ลองเปิดใจกับดักมาดู พระองค์ก็ทรงตัดสินใจเดินทางไปเดนมาร์กในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันแปด ร้อยหกสิบหก เพื่อพูดคุยกับดักมา ทั้งสองพระองค์ต่างก็รู้ดีนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเกิดจากการเมืองและความต้องการของผู้ใหญ่เป็นหลัก ดักมาเองอ่ะก็ยังไม่ move on จากนิโคลัส ส่วนอเล็กซานเดอร์เองก็ยังคงรักคนอื่นอยู่ แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าจะเรียนรู้ที่จะรักกัน เพื่อให้แผ่นดินและครอบครัวที่ตัวเองรักได้รับผลประโยชน์แล้วก็มีความสุข ทั้งคู่มั่นหมายกันในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก และดักมาเองก็ออกเดินทางไปยังรัสเซียอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของปีเดียวกัน เมื่อเดินทางมาถึงรัสเซีย ดักมาก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัวของอเล็กซานเดอร์ และชาวรัสเซียส่วนใหญ่ก็พอใจกับเจ้าสาวขององค์รัชทายาท ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นในรัสเซียบ่อยนักนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยชาวรัสเซียจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสะใภ้ต่างแดน ก่อนที่จะได้แต่งงานเนี่ย ดักมาต้องเรียนภาษารัสเซียก่อนเลยนะคะ ก่อนหน้านี้พระนางไม่ได้เรียนภาษารัสเซียมาเลย เพราะว่าราชสำนักรัสเซียเนี่ยเขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันเป็นหลัก แถมตัวสมเด็จพระจักรพรรดิและครอบครัวเองเนี่ยก็มีเชื้อสายเยอรมันเหมือนกับตัวดักมา ก็เลยพูดภาษาเยอรมันได้อีก นอกจากนี้ดักมายังต้องเรียนรู้ระบบระเบียบของราชสำนักรัสเซีย ซึ่งแตกต่างกับเดนมาร์กโดยสิ้นเชิง และพระองค์ก็ต้องเปลี่ยนศาสนามาเป็นศาสนาคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ด้วย หลังจากที่ทรงเปลี่ยนศาสนาแล้วเนี่ย ดักมาก็ได้รับชื่อใหม่ว่า Grand Duchess Maria Feodorovna นะคะ พิธีอภิเษกสมรสเกิดขึ้นในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก โดยหลังจากพิธีเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ย้ายเข้าไปอยู่ในพระราชวังอนิชคอฟในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ใช่ความรัก แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกันจริงๆ อเล็กซานเดอร์ทรงเขียนถึงคืนแต่งงานของพระองค์ไว้อย่างหวานหยด คือถ้าได้อ่านเนี่ยก็จะมีข้อความแบบติดเรทนิดๆนะคะ แต่ใดๆก็คือบันทึกนี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงตกหลุมรักดักมาแล้วจริงๆ และประชาชนชาวรัสเซียก็เห็นตรงกันว่าดักมาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่อเล็กซานเดอร์ไว้ใจ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่ทำให้พระองค์มีความมั่นใจที่จะเป็นผู้นำของรัสเซีย ปีกว่าๆหลังจากพิธีอภิเษกสมรส ดักมาก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสองค์แรก ชื่อว่านิโคลัส และหลังจากนั้นดักมากับอเล็กซานเดอร์ก็มีลูกด้วยกันที่จะเติบโตไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ได้แก่จอร์จซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซเนีย ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไมเคิล ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด และโอลกา ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง จากบันทึกของลูกๆเนี่ย ดักมาจะรักจอร์จซึ่งเป็นลูกชายคนรองเป็นพิเศษนะคะ ถึงขนาดที่ลูกๆคนอื่นๆเนี่ยเขียนไว้เลยว่าจอร์จอะทำอะไรก็ไม่เคยผิดแม่เข้าข้างตลอด ส่วนอเล็กซานเดอร์เนี่ยก็จะรักลูกสาวเป็นพิเศษ ในฐานะพระชายาขององค์รัชทายาทต้องถือว่าดักมาเนี่ยอยู่เป็นนะคะ พระนางทรงตั้งพระทัยที่จะกลายเป็นสาวรัสเซีย ถึงแม้ว่าจะมาถึงรัสเซียแบบพูดภาษาถิ่นไม่ได้สักคำ แต่ภายในเวลา สองถึงสาม ปี พระนางก็สามารถที่จะฟังพูดอ่านเขียนภาษารัสเซียได้อย่างแตกฉาน ทรงพยายามที่จะเข้าใจวิถีชีวิตและการมองโลกแบบรัสเซีย แล้วก็ทรงแสดงออกเสมอว่าพระองค์มองว่าวัฒนธรรมและภาษารัสเซียเป็นสิ่งที่พระองค์รักมากที่สุด นอกจากนี้ยังทรงหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งกับการเมือง แต่ก็ทรงปรากฏพระองค์ตามงานเลี้ยงสังสรรค์และงานการกุศลอยู่เสมอ ทำให้ประชาชนทั้งในรัสเซียและในยุโรปอื่นๆ ต่างก็หลงรักพระนาง ดีไม่ดีคือรักพระนางยิ่งกว่ารักองค์รัชทายาทซะอีก แต่ในขณะที่ดักมาเป็นที่รักของประชาชน ความสัมพันธ์ของพระนางกับองค์สมเด็จพระจักรพรรดิกลับย่ำแย่ลงนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ซารีนามาเรีย อเล็กซานดรอฟนาเสด็จสวรรคตในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เนี่ย สมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สองทรงไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแคทเธอรีน โดโกรุโควา พระสนมเก่าแก่ของพระองค์ ดักมาไม่ทรงยอมจุมพิตพระหัตถ์ของแคทเธอรีน แล้วก็ห้ามลูกๆไม่ให้ไปเจอเสด็จปู่กับพระชายาองค์ใหม่ด้วย อเล็กซานเดอร์ที่สองถึงกับบ่นกับขุนนางนะคะ ว่าลูกสะใภ้ของพระองค์อ่ะเป็นคนไม่มีหัวใจ ในช่วงที่ดักมาเข้ามาอยู่ในรัสเซียเนี่ยเป็นช่วงที่รัสเซียกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ สมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สองทรงมีนโยบายในการสร้างรัสเซียที่ทันสมัย แล้วก็ทรงพยายามที่จะปฏิรูปรัสเซียในหลายๆด้าน จนพระองค์ได้รับสมญานามว่าจักรพรรดินักปฏิรูป แต่ว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศขนาดใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ถูกใจพวกนักศึกษาที่ต้องการให้รัสเซียทัดเทียมประเทศยุโรปอื่นๆเร็วๆ ในช่วงแรกกลุ่มนักศึกษาเนี่ยก็พยายามจะเรียกร้องด้วยสันติ แต่เมื่อเห็นว่าการปฏิรูปมันไม่ก้าวหน้าสักที นักศึกษากลุ่มนี้ก็เลยเริ่มออกไปทำค่ายอาสาตามหัวเมือง และก็พยายามจะเอาแนวคิดหัวก้าวหน้าไปเผยแพร่ให้ชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจพวกนักศึกษา ก็เลยแจ้งให้ทางการมาจับนักศึกษาไปเข้าคุก แล้วพอโดนปราบปรามมากขึ้น นักศึกษาก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องเรียกร้องให้หนักขึ้น ในที่สุดการเรียกร้องการปฏิรูปอย่างสันติ ก็เลยกลายมาเป็นความรุนแรงถึงขั้นก่อการร้าย ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด สมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สองทรงถูกกลุ่มวัยรุ่นหัวรุนแรงลอบทำร้ายด้วยระเบิดนะคะ ขาของพระองค์ทั้งสองข้างเนี่ยถูกระเบิดจนเละไม่มีชิ้นดี และในวันเดียวกันนั้น พระองค์ก็เสด็จสวรรคตด้วยอาการเสียเลือดมาก ทำให้อเล็กซานเดอร์ พระสวามีของดักมาได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สามแห่งรัสเซีย ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สร้างความหวาดกลัวให้ดักมาเป็นอย่างมากนะคะ พระองค์ทรงบันทึกไว้ในไดอารี่ส่วนพระองค์ว่าเวลาแห่งความสุขและความสงบได้จบสิ้นลงแล้ว ต่อไปนี้สิ่งเดียวที่พระนางจะทรงทำได้ในแต่ละวันก็คือการเป็นกังวลถึงพระสวามี แล้วดักมาก็คิดไม่ผิดนะคะ ทันทีที่เสร็จงานพระศพของอเล็กซานเดอร์ที่สอง ทางการรัสเซียก็ค้นพบแผนการลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระจักรพรรดิองค์ใหม่ พิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สามและดักมาต้องมีทหารองครักษ์รักษาการตั้งแต่ห้องประกอบพิธีไปจนถึง ห้าสิบ กิโลเมตรจากมหาวิหารบมในมอสโก ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธี หลังจากนั้นไม่นานดักมาและครอบครัวก็ต้องย้ายไปอยู่ที่พระราชวังกัชชินา ซึ่งมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่า พระราชวังแห่งนี้มีทหารยามและราชองครักษ์คอยดูแลอย่างแน่นหนา ต่างจากพระราชวังอนิชคอฟที่พระนางและพระสวามีเคยใช้ชีวิตอยู่ถึง สิบห้า ปี ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มหัวรุนแรงที่คอยจ้องเล่นงานสมเด็จพระจักรพรรดิและราชวงศ์ แต่โดยรวมแล้วดักมาก็เป็นซารีนาหรือสมเด็จพระจักรพรรดินีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ พระนางทรงทำงานการกุศลมากมายหลายอย่าง นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งโรงเรียนสำหรับผู้หญิง แล้วก็ทรงเป็นประธานสภากาชาดแห่งรัสเซียด้วย นอกจากการทำงานแล้ว ดักมาก็ยังทำให้ราชสำนักรัสเซียสนุกสนานครึกครื้นด้วยการจัดงานเต้นรำอยู่บ่อยๆ พระนางโปรดการเต้นรำ แล้วก็ทรงเจนจัดในด้านการเข้าสังคม มีหลักฐานจากไดอารี่ของไฮโซหลายคนที่มาร่วมงาน ว่าพระนางน่าจะทรงเป็นจักรพรรดินีแห่งรัสเซียที่จัดงานเลี้ยงได้เก่งที่สุด แต่ว่ามีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดนะคะ จริงๆจะถือว่าเกลียดก็อาจจะไม่ถูก เรียกว่าเป็นเสือสองตัวที่อยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ดีกว่า คนคนนั้นก็คือ Grand Duchess Marie Pavlovna พระชายาของ Grand Duke Vladimir น้องชายของสมเด็จพระจักรพรรดิค่ะ Grand Duchess Marie เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็น Grand Duchess ที่ grand ที่สุดในบรรดา Grand Duchess ทั้งหลาย พระนางทรงเป็นคนสวยแล้วก็แต่งตัวเก่ง มีมาดราชินีไม่แพ้ดักมา ดักมาก็เลยมีแอบจิกจิกมารีลับหลังนะคะ ด้วยการเรียกมารีว่าจักรพรรดินีวลาดิเมียร์ คือประมาณว่ามารีเนี่ยชอบทำตัวประหนึ่งว่าเป็นจักรพรรดินีอีกคนของรัสเซีย เนื่องจากดักมาโตมากับครอบครัวที่ใกล้ชิดกันสุดๆ พระนางก็เลยชักนำให้สามีและลูกๆเนี่ยมาใกล้ชิดกับครอบครัวของพระนางด้วย ทุกๆปีเนี่ยพระนางจะพาสามีและลูกๆไปพักร้อนกันที่เดนมาร์ก เช่นเดียวกับพี่น้องคนอื่นๆด้วย คือถึงขนาดที่ซื้อบ้านพักตากอากาศเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ลูกหลานของดักมาบันทึกไว้ว่าพระนางเป็นคนที่เก่งมาก เพราะพี่น้องแล้วก็เขยสะใภ้แต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่คนง่ายๆเลยนะคะ แต่พระนางเนี่ยสามารถจัดการทุกคนได้อยู่หมัดหมด การพักร้อนที่เดนมาร์กก็เลยเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของทุกๆคนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ดักมายังเคยเสด็จเยือนอังกฤษเพื่อไปเยี่ยมพี่สาวคือเจ้าหญิงอเล็กซานดราด้วยนะคะ ในทริปนั้นเนี่ยสองพี่น้องก็นัดกันใส่เสื้อคู่ออกงานตลอดทริป จนเป็นที่ฮือฮากับเซนส์แฟชั่นของสองสาวกันไปทั้งอังกฤษ ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ สมเด็จพระจักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สาม พระสวามีของดักมาเริ่มมีอาการป่วยกระเสาะกระแสะมาเรื่อยๆ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ย พระองค์ทรงได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไต แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ว่าจะต้องย้ายไปอยู่ที่พระราชวังลิวาเดียในไครเมีย เพื่อฟื้นฟูสุขภาพ แต่สุดท้ายพระอาการของพระองค์ก็เพียบหนักลง จนเสด็จสวรรคตในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าชายอัลเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด คู่เขยของสมเด็จพระจักรพรรดิและเจ้าหญิงอเล็กซานดรา พี่สาวของดักมาเสด็จมาร่วมพิธีศพด้วยนะคะ ด้วยความสนิทสนมกันอะเจ้าชายอัลเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด ก็เลยลงแรงเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดพระราชพิธีศพ ส่วนเจ้าหญิงอเล็กซานดราเนี่ยก็ประกบน้องสาวเพื่อปลอบโยนพระนางให้คลายความเศร้า จากบันทึกส่วนตัวของดักมาพระนางบอกไว้นะคะว่าทรงหัวใจสลายที่สูญเสียพระสวามีไป แต่เมื่อเห็นว่าในนาทีสุดท้ายของชีวิต บนพระพักตร์ของอเล็กซานเดอร์มีรอยยิ้มอยู่ พระนางก็ทรงมีกำลังใจและมีความหวังในชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แกรนดยุคนิโคลัส พระโอรสองค์ใหญ่ของดักมาได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงอลิกซ์แห่งเฮกเซนและริมไรในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งเป็นวันเกิดของดักมาด้วยนะคะ อันที่จริงแล้วอะดักมากับอเล็กซานเดอร์อะไม่อยากให้ลูกชายแต่งงานกับอลิกซ์นะคะ เพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นญาติๆกันนี่แหละ เห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จากบันทึกส่วนพระองค์อะดักมากับอเล็กซานเดอร์รู้สึกว่าอลิกซ์เป็นเด็กดีแหละ เป็นหลานรักของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งอังกฤษด้วย แต่ว่าอลิกซ์เนี่ยค่อนข้างจะแปลกๆ ดูไม่ค่อยจะเต็มบาทเท่าไหร่ แล้วก็ไม่น่าที่จะเอาประเทศที่โหดสลัดแบบรัสเซียได้อยู่หมัด ทั้งสองพระองค์ก็เลยส่งทูตไปเจรจาทาบทามพระธิดาของเจ้าชายฟิลิป เคานต์แห่งปารีส ซึ่งเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์ฝรั่งเศสในยุคของนโปเลียนที่สาม ให้มาเป็นพระชายาของนิโคลัส แต่ปรากฏว่าเจ้าหญิงทรงปฏิเสธ เพราะไม่อยากจะเปลี่ยนศาสนาจากคาทอลิกมาเป็นกรีกออร์โธดอกซ์แบบรัสเซีย หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็ส่งทูตไปทาบทามมาร์กาเร็ตแห่งปรัสเซีย น้องสาวของจักรพรรดิวิลเลียมที่สองแห่งเยอรมนี แต่นิโคลัสยื่นคำขาดกับพ่อแม่ว่าถ้าจะต้องไปแต่งงานกับมาร์กาเร็ตอ่ะขอไปบวชดีกว่า แถมฝ่ายหญิงเองก็ไม่อยากเปลี่ยนศาสนาจากโปรเตสแตนต์มานับถือกรีกออร์โธดอกซ์ด้วย การจับคู่ครั้งนี้ก็เลยไม่เป็นผลอีกครั้ง ดักมากับอเล็กซานเดอร์มาใจอ่อน ยอมให้ลูกชายสานสัมพันธ์กับนางในฝัน ก็คือช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ที่อเล็กซานเดอร์ป่วยหนักๆนี่แหละนะคะ ในที่สุดดักมาก็เลยต้องจำใจยอมรับลูกสะใภ้ ทั้งๆที่จริงแล้วอ่ะทรงไม่เห็นเลยว่าอลิกซ์เนี่ยจะเป็นจักรพรรดินีแห่งรัสเซียที่ดีได้ยังไง ในฐานะพระชนนีของสมเด็จพระจักรพรรดิ ดักมาเริ่มหันมาสนใจการเมือง แล้วก็เข้าประชุมสภากับลูกตลอดนะคะ พระนางทรงทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางการเมืองให้ลูกชาย ทั้งๆที่ตัวเองอ่ะไม่เคยจะสนใจการเมืองเลย ทั้งเนี้ยก็เพราะทรงเล็งเห็นว่าลูกชายอ่ะเป็นคนอ่อนแอ ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่ ทรงขอร้องให้นิโคลัสเก็บที่ปรึกษาของเสด็จพ่อเอาไว้ แล้วก็ทรงชี้นำให้ลูกชายตั้งรัฐมนตรีที่หัวก้าวหน้า เพราะหลังจากที่เข้าประชุมบ่อยๆเข้าเนี่ย ดักมาก็ทรงเล็งเห็นว่าทางเดียวที่รัสเซียจะไม่ถูกปฏิวัติก็คือต้องทำให้มีการปฏิรูปเกิดขึ้น แต่ในที่สุดนิโคลัสก็เบื่อที่จะเป็นลูกแหง่นะคะ พระองค์ทรงลดความสำคัญของดักมาลงเรื่อยๆ แล้วก็หันมาปรึกษาเรื่องการเมืองกับซารีนาอลิกซ์ หรือที่มีชื่อใหม่ตามนิกายกรีกออร์โธดอกซ์ว่าอเล็กซานดรา เฟโอโดรอฟนา พอถูกกีดกันออกจากวงการเมือง ดักมาก็ออกเดินทางไปต่างประเทศบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าทรงมีบ้านพักตากอากาศส่วนพระองค์อยู่ในเดนมาร์ก แล้วก็ทรงเสด็จเยือนอังกฤษอยู่เป็นประจำ ทั้งที่เป็นการส่วนพระองค์แล้วก็เป็นเรื่องการเมืองด้วย นอกจากนี้เนี่ยพระนางก็ยังทรงดูแลลูกๆเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต่างเติบโตออกไปมีชีวิตของตัวเอง ในแบบที่ถึงพระนางจะไม่พอพระทัยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เช่นแกรนด์ดยุคไมเคิลเนี่ยก็ไปแต่งงานกับเมียเก็บไม่มีสกุลรุนชาติ ส่วนแกรนด์ดัชเชสโอลกาก็ทรงหย่ากับพระสวามี แล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับผู้ชายที่แม่กับพี่ชายไม่เห็นด้วย ที่น่าเศร้าที่สุดก็คือแกรนด์ดยุคจอร์จลูกชายคนโปรดของพระนางนะคะ พระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ลงด้วยวัณโรคในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างพระนางกับลูกๆเนี่ยก็เป็นไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพระนางกับลูกสะใภ้อย่างซารีนาอลิกซ์เนี่ยคือไม่ได้เลย พระนางทรงเป็นที่นิยมมากกว่าลูกสะใภ้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแค่ทำตัวให้คนรัสเซียชอบแค่นี้อลิกซ์ก็ทำไม่ได้ ส่วนอลิกซ์เนี่ยก็รู้สึกว่าแม่ผัวชอบเข้ามาจุ้นจ้าน แล้วก็ไม่รู้จักเกรงใจพระนางในฐานะจักรพรรดินีแห่งรัสเซีย ดักมาเคยบ่นกับรัฐมนตรีสายปฏิรูปที่นิโคลัสสั่งปลดเพื่อเอาใจเมียนะคะ ว่าอลิกซ์เนี่ยคิดว่าพระนางอ่ะอิจฉาตัวเอง ก็เลยพยายามจะเอาชนะด้วยการหักล้างสิ่งที่พระนางเสนอตลอด โดยไม่ได้เข้าใจเลยว่าทุกสิ่งที่พระนางทำที่พระนางเสนอไปอ่ะ เอาจริงๆไม่ได้นึกถึงอลิกซ์ แต่นึกถึงความสุขที่ยั่งยืนของลูกต่างหาก นอกจากเรื่องการเมืองแล้ว ดักมาก็ยังไม่พอใจที่อลิกซ์หลงเชื่อรัสปูตินว่าเป็นหมอวิเศษแบบหัวปักหัวปั๊ม คืออลิกซ์เป็นหลานยายของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ซึ่งลูกหลานของพระนางเจ้าวิกตอเรียที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพาหะนำโรคเลือดไหลไม่หยุดกันหมดเลย ตัวอลิกซ์เองก็เป็นพาหะนำโรคนี้ด้วย แล้วอาการของโรคอ่ะมันมาแสดงในแกรนด์ดยุคอเล็กเซ พระโอรสองค์เดียวของพระนาง พอรัสปูตินเข้ามาบอกว่าตัวเองเป็นหมอวิเศษ แล้วก็สามารถทำให้แกรนด์ดยุคสงบลงได้เวลาอาการกำเริบ พระนางก็เลยโปรดรัสปูตินเอามากๆ แล้วก็ปล่อยให้รัสปูตินเข้ามามีอำนาจในรัสเซียแบบมากมายมหาศาล ดักมาพยายามจะบอกลูกสะใภ้กับลูกชายให้ไล่รัสปูตินออกไปซะ จนถึงขนาดที่ว่าพระนางอ่ะขู่ลูกว่าจะร่วมมือกับเชื้อพระวงศ์องค์อื่นๆก่อการปฏิวัติรัฐประหาร แต่ลูกชายกับลูกสะใภ้แรงกว่านะคะ ไล่พระนางออกจากเมืองหลวงไปเลย และเมื่อพระนางยังคงพยายามขอร้องให้ทั้งคู่กำจัดรัสปูตินออกไปอีก ทั้งคู่ก็ตัดขาดการติดต่อกับพระนางไปเลย ในที่สุดสิ่งที่ดักมากลัวก็เกิดขึ้น นั่นก็คือการปฏิวัติรัสเซียที่เริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบเจ็ด สมเด็จพระจักรพรรดินิโคลัสที่สองทรงสละราชสมบัติและย้ายครอบครัวไปอยู่ที่เมืองมาคิโล ส่วนตัวดักมาเองเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ไครเมียตามคำแนะนำของเครือญาติ เมื่อข่าวเรื่องการสังหารโหดของครอบครัวสมเด็จพระจักรพรรดินิโคลัสที่สองแพร่ออกมา ดักมาก็บอกกับทุกคนนะคะว่าเรื่องนี้เป็น fake news พระนางบอกทุกคนอยู่เสมอว่าลูกชายของพระนางกับครอบครัวเนี่ยต้องหนีออกจากรัสเซียได้แน่นอน ดังนั้นเมื่อมีคนมาอ้างว่าตัวเองเป็น Grand Duchess อนาสตาเซียที่หนีออกมาจากรัสเซียได้ พระนางก็เลยไม่เชื่อ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีหลักฐานชี้ชัดออกมาแล้วนะคะ ว่าทุกคนที่อ้างตัวว่าเป็นอนาสตาเซียเนี่ยเป็นของเก๊หมดเลย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า พระนางได้รับการช่วยเหลือจากกษัตริย์จอร์จที่ห้าแห่งอังกฤษ ให้เดินทางไปสมทบกับพระนางอเล็กซานดราแห่งเดนมาร์ก พี่สาวของพระนางที่เป็นพระชนนีของกษัตริย์อังกฤษ พระนางอยู่ในอังกฤษได้ไม่นานก็ทรงรู้สึกผิดที่ผิดทาง คือในรัสเซียเนี่ยพระนางทรงเป็นที่หนึ่ง แต่พอมาอยู่ในอังกฤษอ่ะ พระนางกลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขสอง ที่ทุกคนอ่ะให้ความสนใจน้อยกว่าพี่สาว ในที่สุดพระนางก็เลยเดินทางกลับไปอยู่ที่เดนมาร์ก ชาวรัสเซียที่ยังสนับสนุนระบอบกษัตริย์ เรียกร้องให้พระนางขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดินีนาถแห่งรัสเซียตามรอยแคทเธอรีนมหาราช แต่พระนางทรงตอบปฏิเสธอย่างไม่ไยดี โดยทรงให้เหตุผลว่าไม่มีใครเห็นพระโอรสของพระนางถูกฆ่าด้วยตาตัวเอง เพราะฉะนั้นสมเด็จพระจักรพรรดิโดยชอบธรรมของรัสเซียอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ ดักมาเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ในบ้านที่พระนางเติบโตขึ้นมากับพี่น้องนะคะ ทรงเขียนพินัยกรรมไว้ว่าต้องการจะถูกฝังไว้เคียงข้างพระสวามีในรัสเซีย แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองในตอนนั้นน่ะทำให้พระศพของพระนางถูกฝังไว้ในเกาะซีแลนด์ ซึ่งเป็นสถานที่ฝังพระศพของราชวงศ์เดนมาร์ก ในปี สองพันห้า สมเด็จพระราชินีนาถมากาเรเธอร์ที่สอง และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะมีการนำร่างของดักมามาฝังไว้ในรัสเซียตามความจำนงของพระนาง ดังนั้นในปี สองพันหก จะมีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ งานพระศพของดักมาในรัสเซียเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ สมฐานะอดีตสมเด็จพระจักรพรรดินีผู้เป็นที่รักของประชาชนรัสเซีย มีเรื่องเล่านะคะว่าคนที่มาร่วมงานฝังพระศพอ่ะเยอะมากจนเบียดนักการทูตคนนึงตกลงไปในหลุมฝังศพ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของดักมาแห่งเดนมาร์กหรือจักรพรรดินีมาเรีย เฟโอโดรอฟนาแห่งรัสเซีย เจ้าหญิงจากเดนมาร์กที่กลายมาเป็นจักรพรรดินีอันเป็นที่รักของชาวรัสเซีย ใครมีข้อมูลที่อยากจะเสริม หรือมีเรื่องที่อยากให้เล่าต่อไป สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวของสตรีในประวัติศาสตร์โลกคนอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ